สวัสดีครับ เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วนะครับว่า ท่านนายกเศรษฐาไม่ได้ไปต่อแล้วนะครับ หลังจากที่ศาลตัดสินไปแล้วนะครับ แต่ปัญหานะครับก็คือโครงการที่กำลังทำอยู่ก็คือการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ที่เราพากันลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้หลายๆคนเอาตรงๆก็คือเริ่มหวั่นกันแล้วนะครับ ว่าจะได้ใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทนี้จริงๆหรือเปล่าหรือจะไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ ท่านนายกเศรษฐาไม่ได้ไปต่อนะครับ จริงๆ โครงการนี้ไม่ได้เป็นของท่านเศรษฐานะครับ โครงการนี้เรียกว่าเป็นของพรรคเพื่อไทยนะครับ เป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยนะครับเราก็มาลุ้นกันว่านายกคนต่อไปจะเป็นของพรรคเพื่อไทยหรือจะเป็นของพรรคอื่นนะครับ แต่ปัญหาก็คือตอนนี้ หลายๆคนเริ่มเป็นห่วงข้อมูลนะครับ ที่เรา ไปลงทะเบียนไปกรอกข้อมูลไว้กับแอพทางรัฐนะครับ ข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ จะ มีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับ ถ้าใครต้องการนะครับที่จะยกเลิกที่จะลบข้อมูลที่ไป กรอกไว้กับแอพทางรัฐนะครับ คลิปนี้ผมจะพามาทำนะครับ โอเคนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เข้าแอพทางรัฐก่อนนะครับ อันนี้ผมตั้งล็อกอินเป็นแบบ สแกนใบหน้าไว้นะครับ พอเข้ามาปุ๊บตรงนี้มันจะขึ้นว่าตรวจสอบสถานะอยู่เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ผมลงทะเบียนเพื่อขอรับสิทธิ์ไปแล้วนะครับ เราจะทำการยกเลิกเรามาตรงนี้นะครับ นี่ ตั้งค่าด้านล่างตรงนี้นะครับ เข้าไปเลย เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จัดการข้อมูลนะครับ บริการนะครับ เข้าไป เราจะเห็นว่าข้างล่างสุดนะครับ จะเป็นการลงทะเบียนรับสิทธิ์ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ เข้ามานะครับ ล่างสุดเลยนะครับนี่ครับนี่ ตรงนี้จะมีให้กดยกเลิกสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลของเรานะครับ เราก็กดเข้าไปเลยครับ เขาจะให้เรายืนยันนะครับว่าจะยกเลิกสิทธิ์ไหมหรือว่าไม่ใช่ครับ เราก็กดยกเลิกสิทธิ์ไปเลยนะครับ แค่นี้นะครับสำหรับการยกเลิกสิทธิ์นะครับ ต่อมานะครับ อีกหนึ่งขั้นตอนที่เราต้องทำนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตั้งค่าความปลอดภัยตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันจะเป็นการลบบัญชีนะครับ ที่เราสร้างบัญชีขึ้นมาเพื่อใช้งานแอปทางรัฐตอนแรกนะครับ แอปทางรัฐนี่เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ไม่ใช่ว่ามีแค่ดิจิตอลวอลเล็ตนะครับแอปทางรัฐเนี่ยเราก็สามารถดูข้อมูลได้หลายอย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับเรานะครับ แต่ถ้าเราทำการลบบัญชีเราจะไม่สามารถเข้ามาใช้งานพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเรา มั่นใจว่าเราจะลบแล้วเราก็ไปต่อเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ลบบัญชีนะครับ เราก็อ่านดูนิดนึงนะครับ ระบบจะทำการลบข้อมูลส่วนบุคคลและบัญชีผู้ใช้เป็นการถาวร ซึ่งจะไม่สามารถกู้คืนได้ในภายหลังนะครับ ท่านจะไม่สามารถสร้างบัญชีใหม่ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 สิงหาคม 2567 หากท่านอยู่ระหว่างการลงทะเบียนโครงการเติมเงิน 10,000 บาท เราไม่แนะนำให้ท่านลบบัญชีผู้ใช้ในขณะนี้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรามั่นใจแล้วเราก็ไปทำการลบเลยนะครับ ตรงนี้เราก็ติ๊กไป1ทีนะครับ นี่แล้วก็กด ลบบัญชีเขาก็จะให้เรากรอกหมายเลขบัตรประชาชนเพื่อยืนยันการลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ทำการกรอกไปเมื่อเรากรอกตัวเลขตามด้านบนครบหมดแล้วเราก็ทำการ กดลบบัญชีตรงนี้ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นนะครับสำหรับการกดยกเลิกการเข้าถึงข้อมูลของเราและการลบบัญชีที่เราสมัครใช้งานแอปทางรัฐไว้นะครับ ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะไม่ใช้แล้วแอปทางรัฐเนี่ย ไม่มั่นใจแล้ว ว่าจะได้เงินหรือเปล่า หรือว่าใครตัดสินใจแล้วว่าถึงได้ก็ไม่เอาแล้วจะไม่ใช้แล้วนะครับ เราก็กด แอปทางรัฐแช่ไว้นะครับ มันก็จะขึ้นมา เอาแอปออก เราก็จะกด หนึ่งทีเขาก็จะถามอีกครั้งนึงว่าจะต้องการลบแอปไหมหรือจะออกจากหน้าจอโฮมเราก็ทำการกด ลบแอป ตรงนี้ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นในการลบข้อมูลของเราและลบแอปทางรัฐออกแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ลองไปทำดูนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถเม้นถามไว้ได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ